สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camping Nature ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ชื่อลานกางเต็นท์ว่าวังกระเสียวนะครับผมที่มีป้ายด้านซ้ายมือนะครับ ที่นี่เป็นทั้งลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็เอ่อที่เล่นน้ำเนาะเป็นหาดทรายครับ แล้วก็มีน้ำตกด้วย นี่คือทางเข้าของเขานะครับ ค่ากางเต็นท์ที่นี้ก็ไม่แพงนะครับผม คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จองก็ได้หรือ walk in ก็ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในร้านนะครับผม
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
นี่นะครับทุกคนเมื่อกี้เราได้เลี้ยวเข้ามาเนาะ ตรงปากทางนะครับที่มีเขียนว่าวังกระเสียวครับผมแล้วก็ เพื่อนๆเลี้ยวเข้ามานะครับจะเป็นทางชันนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นลูกรังเป็นดิน มีหลุมนิดหน่อยครับ ทั้งรถเก๋งรถกระบะมาสบายครับผม ไม่ต้องกลัวติดลมนะครับ ดินที่นี่เป็นดินแข็งครับเมื่อกี้ผมก็เอารถเก๋งมาเนาะผมเข้ามาแล้วใช่ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาก็จะเจอแยกนะครับ ก็คือแยกซ้ายเนี่ยทางเนี้ย เห็นไหมเอ่ยจะมีพวกรถจอดอยู่นะครับ จะเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็ทางขวานี่ก็มี อ่ะก็ลานจอดรถเหมือนกัน ก็มีทางร้านค้านะครับตรงเต็นท์นะครับเต็นท์สีขาวเห็นไหมเอ่ยขาวสีแดงนะครับ ตรงข้างหน้าเพื่อนๆนะครับเป็น ร้านขายของนะครับเขาจะเปิดประมาณสักแปดโมงเช้านะครับ เขาก็จะเลิกประมาณห้าหกโมงเย็น ครับผม แต่ของกินที่ร้าน ที่ร้านเนี่ยร้านกางเต็นท์เนี่ยถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่นะครับ ก็มีถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็มีน้ำดื่มขายนะครับน้ำแข็งเนี่ยฟรีนะครับผมบอกไว้ก่อนน้ำแข็งฟรีนะครับ อ่า เพราะเขาบอกว่าหลังจากหกโมงเย็นมานี่คือฟรีแหละเขาให้ฟรี เฉพาะร้านกางเต็นท์นะครับ แต่ว่าคนที่มาปิกนิกมาเล่นน้ำเงี้ยจะไม่ฟรีนะครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะครับที่เนี่ยกางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต่อคืนนะครับ แล้วก็สามารถ walk in ได้หรือว่าจองได้นะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่า ก็เต็นท์ของผมตอนนี้ ผมเอายี่ห้อของ Volcano มานะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปเก่าของผมก็ถ้าย้อนกลับไปก็จะเจอ Volcano ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ เพราะว่า เต็นท์ เค ทู ผมอะ ที่ผมไปกางประจำครับใครแล้วเราไปที่กาญจนบุรีเนาะ ที่ว่า private camping อะครับ แล้วเจอลมกรรโชกครับผมหูเต็นท์ขาดครับ ก็เลยส่งเคลม ประมาณนั้น เมื่อกี้เดินมาภาพอาจจะสั่นนะครับเพื่อนๆก็ขออภัยนะครับ นี่ครับเต็นท์ของเราก็คือด้านหน้านี่เห็นไหมเออสีเทา มันเป็นสีเทากับสีทองครับ เดี๋ยวพาไปดู ส่วนด้านนู้นนะครับ อ่าเนี่ยครับนี่คือเต็นท์ของผมนะครับแล้วก็ผมประดับไฟไว้เนาะ นี่คือด้านหลังนะครับของเต็นท์ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกับด้านหน้าครับ สำหรับเพื่อนคนไหนมีเต็นท์แต่ว่าเต็นท์ไม่กันฝนก็ ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่านะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ไงก็สอบถามอีกทีนะครับผมเผื่อเขาปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับ ก็คือแค่เนี้ย นั่งเล่นเนาะปิกนิกกันมีอาหารให้กินก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ประมาณนั้น ส่วนการเข้าห้องน้ำของคนที่มาปิกนิกกินข้าวนะครับก็ เข้าห้องน้ำครั้งละห้าบาทประมาณนี้ครับแต่ถ้าส่วนคนไหนที่มากางเต็นท์เสียครั้งเดียวครับห้องน้ำเข้าฟรีตลอดทั้งคืน เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ ส่วนห้องน้ำที่นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเอ่อ เป็นแบบนั่งลาดนะครับ ก็จะมี แบบนี้สามห้องนะครับผมแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำเนาะ นี่ครับเพื่อนๆ ห้องอาบน้ำที่เนี่ย ผู้หญิงเข้าได้ผู้ชายก็เข้าได้นะครับก็คือรวมกันจะไม่แยกชายหญิงนะครับผมก็สามารถเข้าด้วยกันได้ ก็จะมี ที่วางสบู่ให้นะครับแล้วก็ เป็นราวแบบนี้เนาะไว้แขวนผ้าใช่ครับแล้วก็มีถัง ไว้ตักอาบน้ำ หรือไม่ก็ มีฝักบัวให้ครับ แต่ที่ไม่มีที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับผม ก็ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะอาบน้ำอย่างเงี้ยครับสบายดีสดชื่นครับผม ก็มีทั้งหมดสามห้องเนาะก็มีห้องนี้ แล้วก็มาห้องนี้ครับ อ่าแล้วก็อีกห้องหนึ่ง อีกห้องคือห้องนี้ครับ อันนี้เป็นจุดอ่างล้างมือนะครับผม แล้วก็มี ที่ปัสสาวะผู้ชายนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ช่อง เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีสี่ช่องนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบเอ็ดนาทีครับก็ ใกล้จะหนึ่งทุ่มเนาะใกล้จะมืดแล้วครับ ก็นี่คือลานกางเต็นท์ของ วังกระเสียวน้ำตกแอนด์แคมปิ้งนะครับ ก็น้ำตกอันนี้คือจะมาจากแม่น้ำของเขื่อนกระเสียวนะครับ ก็จะไหลมานะครับผม ที่เนี่ย เอ่อ มีจุดเด่นอยู่อย่างครับ ถ้าเราไปร้านอื่นนะครับ ไม่ว่าที่ไหนเนาะ ผมไม่เอ่ยชื่อ ทุกที่นะครับ เขาจะไม่ให้เล่นน้ำตอนกลางคืนจริงไหม แต่ที่เนี่ยครับ วังกระเสียวของด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับผมเพื่อนๆ เขาจะมีไฟสปอตไลท์นะครับ ส่องมานะ มาที่น้ำตกนี้ จะให้เห็นแบบให้เห็นหมดเลยอะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็สามารถเล่นน้ำได้ครับ ถ้าเป็นเด็กนะครับผม ถ้าเป็นเด็กๆนะครับ ไม่สูงมาก เขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้ใส่นะครับ ให้เช่า มีห่วงยาง มีเสื้อชูชีพนะครับ ส่วนราคา อยากให้มาถามที่นี่อีกทีนะครับ เพราะว่าผมไม่ทราบราคานะครับ เผื่ออาจจะมีการปรับขึ้นลงยังไงก็แต่มาสอบถามที่ร้านได้เลย ที่นี่คร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นออกแนวแบบปิกนิกเนาะ ครอบครัว ไฟลาน ก็จะเป็นไฟปิงปองสีส้มนะครับ แล้วก็มีไฟสีเขียวแบบนี้เนาะ อ่า ก็เดี๋ยวพาไปดูโดยรอบครับ ตอนกลางคืนของที่นี่นะครับ น้ำที่นี่ไม่ลึกครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เนี่ย นี่คือมันตื้นมากเลยนะ วันนี้คนเยอะครับ ผมเลยไม่ได้เล่น ก็เดี๋ยว เอาไปเล่นตอนเช้าเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายน้ำตกนะครับ ตอนกลางคืนให้ดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับผม ไฟโดยรอบลานก็จะเป็นปิงปองนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นไฟสีขาวปนกับสีส้มนะครับ แล้วก็มีไฟหลอด หลอดนีออนครับ เป็นสีสี ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่นี่จะมีแคร่ด้านบนให้นั่งปิกนิกแล้วนะครับ กินอาหารอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเต็นท์เนาะ แล้วก็จะมีโซนแคร่เป็นเตียงแบบนี้ครับ ด้านล่าง วางกับน้ำเลยครับ แต่ส่วนเรื่องราคาอย่างที่บอกครับผม มาสอบถามที่ร้านเองเลยครับ เขาก็มีเพจให้นะครับผมก็ชื่อว่าวังกระเสียว น้ำตกแอนด์แคมปิ้งนะครับ ด่านช้างสุพรรณนะครับผมส่วนน้ำที่นี่ตอนคืนเล่นได้นะครับเพื่อนๆ เขาไม่ได้ห้ามลงนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักจะมีไฟสปอตไลท์ด้านหลังผมเนี่ยครับ อ่า เป็นสปอตไลท์ใหญ่เลย เขาจะสาดมาที่ผ่านแคร่เมื่อกี้เนาะ ที่ว่าอยู่บนน้ำครับ แล้วก็สาดไปที่น้ำตกตรงๆเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนมาก็ลงไปเล่นได้นะครับ แต่ถ้ามีลูกมีหลานมาด้วยก็แนะนำให้ใส่เสื้อชูชีพนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเต็นท์ของผมนะครับ ตรงโต๊ะอาจจะเลอะ รกนิดหน่อยนะครับผมก็จะมี ของจิปาถะทั่วไปครับที่ว่านั่งกินนะครับผม วันนี้เก้าอี้เรามาทั้งสี่ตัวครับ แล้วก็จะมีเต็นท์วอลคาโน่เนาะอย่างที่เคยบอกตัวนี้ครับสี เทาปนทองครับ แล้วก็ติดไฟแบบนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคครับ อันนี้เป็นด้านข้างของเต็นท์นะครับ ไอ้ตรงส่วนด้านนี้ครับเพื่อนๆที่เป็นสีแดงเนาะ อันนี้มันเปิดเป็นหน้าต่างได้แต่ว่าผมปิดไว้เพราะว่าวันนี้ เอ่อฝนตกครับ และ tarp อันนี้มันไม่ใช่ของวอลคาโน่ มันก็เลยคุมไม่หมดนะครับก็เลยปิดฝั่งนี้แล้วก็เปิดฝั่งนู้นไหมครับ อันนี้ก็เป็นส่วนด้านหลังของเต็นท์ผมนะครับ เต็นท์อันนี้จะมีประตูหน้านะครับเพื่อนๆก็จะมี inner ข้างในเนาะ inner จะมีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแต่ว่าส่วนซิปที่ว่าเปิดออกเลยมีทางเดียวครับคือข้างหน้าข้างหลังเนี่ยไม่สามารถเปิดซิปออกได้นะครับก็คือมีประตูด้านเดียว แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็น หน้าต่างนะครับผมของ นะครับด้านข้าง ฝั่งนี้ผมเปิดไว้ อย่างน้อยให้ลมมัน flow เข้าครับ ถ้ามีลมพัดมาแรงก็อาจจะเข้าตรงขอบเต็นท์นะครับเพื่อนๆอ่า เพราะข้างในตัว inner ข้างในของเต็นท์ตัวนี้ครับจะเป็นตาข่ายทั้งหมดรอบด้านเลยนะครับผม กันฝนได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าฝนตกหนักมากๆก็แนะนำให้เอา tarp มาคลุมครับ แบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ผมเก็บบรรยากาศตอนคืนให้ดูเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็จะมีไฟ ไฟริมน้ำนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเอ่อไฟปิงปองเนาะ แล้วก็ไฟนีออนผสมกัน ก็มีไฟนีออนก็มีหลายๆสีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีไฟปิงปองนะครับก็เป็นสีขาวกับสี ออกส้มๆนะครับ ตอนนี้คุณลุงเขาก็ได้เปิดไฟสปอตไลท์นะครับ ตรงนี้ครับคือจุดเด่นของลานที่นี่ ลานที่นี่ชื่อว่าวังกระเสียวน้ำตกแอนด์แคมปิ้งนะครับเพื่อนๆก็ อยู่ในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้คือจุดเด่นคือไฮไลท์ของเขา เพราะว่าที่เขาเปิดไฟสปอตไลท์เนี่ยมาเนี่ยครับ ไฟสปอตไลท์ครับเปิดมาเพื่อส่อง มาลงมาในน้ำนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ยก็จะเห็นโขดหินนะครับเพราะน้ำตรงนี้จะตื้นมาก เพื่อนๆก็สังเกตแคร่นะครับเนี่ยครับเตียงอ่ะ ข้างหน้าผมเนี่ยครับ อ่า มันสามารถวางได้ก็แสดงว่าน้ำมันตื้นมากๆนะครับ เขาจะทำที่เนี่ยให้เป็นเอ่อ ให้สามารถเล่นน้ำตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ กลางวันก็เล่นได้กลางคืนก็เล่นได้ที่นี่มีเสื้อชูชีพให้นะครับให้เช่าแล้วก็จะเป็นพวก ห่วงยางนะครับอ่าประมาณนั้น ผมขออนุญาตแพนกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ผมถ่ายด้วยมือถือนะครับเพื่อนๆภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม อยากให้เพื่อนๆเห็นความสวยครับของที่นี่ ค่ากางเต็นท์อย่างที่บอกครับเพื่อนๆไม่แพงเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองต่อคนนะครับผม ส่วนกางเต็นท์ที่นี่ ค่าน้ำแข็ง คุณป้าเขาใจดีนะครับเจ้าของร้านเขา หลังหกโมงเย็นไปเนี่ยเขาให้ฟรีนะครับ อ่าที่เขาบอกนะครับผม เมื่อกี้เขาก็ คุณลุงกับคุณป้าเจ้าของร้านที่นี่ถามว่าใจดีไหมใจดีมาก อืมผมว่า ไม่รู้ดินอกจากเราจะมาเจอบรรยากาศที่หิวใจแล้วนะครับ อ่า หนีความวุ่นวายจากการทำงานมานะครับทุกคนก็มา ลานกางเต็นท์เนาะมาพักผ่อน มาหาความสงบความสุขกับธรรมชาติ และมาเจอกับเจ้าของลานใจดีแบบนี้หายากนะครับเพื่อนๆ ก็อยากให้ทุกคน มากันเยอะๆนะครับ ที่นี่สามารถ จอง หรือว่า walk in ก็ได้นะครับเพื่อนๆ การเข้าลานที่นี่ที่ผมมาเมื่อเช้าผมเข้ามาถึงเนี่ยเมื่อตอนสองโมงถึงสามโมงเช้า ก็สามารถ มากางเต็นท์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลานะครับเพื่อนๆว่า เป็นบางลานบางลานเขาก็จะให้เข้าประมาณห้าโมงเช้า หรือว่าสี่โมงเช้านะครับเพื่อนๆอ่า แต่ลานที่เนี่ย เขาให้เข้าได้เลย กางได้เลยนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนดูประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไว้ตอนเช้าเจอกันนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะครับ สำหรับคนที่มากางเต็นท์นะครับเพื่อนๆ คุณลุงคุณป้าที่เนี่ยใจดีมากนะ
Your smile
ครับ
lit up
เมื่อเช้าเขาก็ชวนไป
like a sunrise glow.
ไปทานปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ
Touch so soft where the seasons flow.
แล้วก็กาแฟเนาะ กาแฟชงเองได้ เลย
We met where the stars take their flight.
นะครับ แล้วก็มีข้าวต้มให้
Every moment with you feels just right.
นะครับ ข้าวต้มให้สองถ้วย
Whisper your name in the Of the breeze, love like an ocean.
โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more.
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
Eyes meet,
จะสิบโมงเช้าแล้วครับเพื่อนๆ
colors collide with you.
ก็บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนะครับ
Reside.
แล้วก็ตอนช่วงเช้านี่วันอาทิตย์นะครับผม
The rush of the
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
like an
ตอนนี้คนกำลังเยอะเลย มาเล่นน้ำกัน
with
เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูแป๊บนึงนะครับ
heartbeats sink into this melody. You and I, forever
บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
and free, even in dark skies.
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
You ease my pain, a rhythm of hearts.
ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
This love story will.